กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดโครงการธงน้ำเงินจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดของกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของกำลังพลในกองบัญชาการกองทัพไทย และประชาชนทั่วไปที่สนใจ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งมีการจัดสินค้าในท้องถิ่นของแต่ละภูมิภาคมาจำหน่ายตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันจัดงาน กำหนดการจัดโครงการธงน้ำเงินจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดของกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน ห้า วันมีดังนี้ หนึ่ง วันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นสินค้าในภาคกลาง สอง วันพุธที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นสินค้าในภาคใต้ สาม วันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นสินค้าในภาคอีสานตอนบน สี่ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นสินค้าในภาคเหนือ และ ห้า วันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นสินค้าในภาคอีสานตอนล่าง ซึ่งวันนี้เป็นครั้งที่สาม จะเป็นสินค้าในภาคอีสานตอนบน โดยได้รับเกียรติจาก พลอากาศเอกสุทธิพันธ์ ต่ายทอง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดในการตรวจเยี่ยมโครงการธงน้ำเงินจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีพลโทอนุสารคุ้มอักษร รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมครับ
สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราช
ขอเชิญกำลังพลและประชาชนที่สนใจ มาเที่ยวงานและซื้อสินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดตามวันเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ